We will protect you.
Fantastic Four พวกเขาคือครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มแรกของ Marvel ที่ประกอบด้วย Reed Richards หรือ Mister Fantastic ซูซานสตอมหรือ Invisible Woman Johnny Storm หรือ Human Torch และ Ben Grimm หรือ The Thing และนี่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของพวกเขาในจักรวาล Marvel Cinematic Universe อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งน่าตื่นเต้นมากๆ เพราะมันหมายถึงการปูทางเรื่องราวใหม่ๆ ของ mcu และ First Step ชื่อนี้ก็บอกเป็นนัยๆแล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นสำคัญของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าการนำ Fantastic Four กลับมาฉายบนจอภาพยนตร์อีกครั้ง ก็มาพร้อมกับความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่าต้นกำเนิดซ้ำที่อาจจะเคยเห็นมาแล้วหลายครั้งในฉบับภาพยนตร์ก่อนๆ
It's fantastic.
Say that again?
แต่ในครั้งนี้พวกเขาเลือกที่จะข้ามการเล่าจุดเริ่มต้น เหมือนอย่างที่เคยทำกับ Spider-Man ฉบับทอมฮอลแลนด์ และสอดแทรกเหตุการณ์ในอดีตผ่านสิ่งแวดล้อมภายในเรื่องแทน หลังจากได้ชมภาพยนตร์ฉบับนี้ก็มีหลายจุดที่น่าสนใจที่อยากจะพูดถึงกัน ทั้ง casting ที่ในทีแรกผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นัก แต่พอได้ดูจริงๆ ทุกตัวละครต่างสร้างออกมาได้อย่างดีจนน่าเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเปโดร พาสคาลในบทลีริชาร์ดที่กลายเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ วาเนสซ่า เคอร์บี้ในบทซูซานสตอม สาวแกร่งประจำทีมที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องทุกคน อีบอนมอสบาครักในบทเบนกริม แม้จะนิ่งที่สุดในทีม แต่ก็มีบทบาทที่น่าจดจำ และโจเซฟควินในบทจอห์นนี่สตอม ซึ่งเป็น cast ที่ในตอนแรกผมไม่ถูกใจมากที่สุด แต่กลับแสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ จากที่ไม่ชอบที่สุด กลายเป็นชอบมากที่สุดในเรื่องแทน และเชื่อว่าเขาคนนี้นี่แหละที่เหมาะสมกับบทบาทของพ่อหนุ่มคบเพลิงอย่างไม่ต้องสงสัย สมาชิกทั้งสี่ของครอบครัวนี้มีเคมีตัวละครที่ลงตัว เหมือนกับว่าพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆ เรื่องราวฉบับนี้มุ่งเน้นไปที่การเจาะลึกถึงความสัมพันธ์ของตัวละครในครอบครัวยิ่งกว่าฉบับไหนๆ และทำให้รู้สึกอบอุ่นไปกับเรื่องราวของพวกเขา ด้าน Visual Effect เราจะได้เห็นพลังของ สี่ พลังคนกายสิทธิ์ในรูปแบบที่เนียนตาทั้งการยืดหดตัวของ Mister Fantastic ที่ตอนแรกห่วงว่าจะออกมาตลกไหม แต่พอได้ดูจริงๆ หายห่วงไปได้เลย และที่ชอบมากที่สุดเห็นจะเป็นพลังไฟของ Human Torch ที่ทำให้ตื่นตาทุกครั้งที่ได้เห็นจอห์นนี่พุ่งไปรับมือกับศัตรู และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คงเป็นการปรากฏตัวแบบจริงจังครั้งแรก บนจอภาพยนตร์ของจอมเขมือบดาว กาแล็กตัส ที่ดูจบแล้วอยากจะขอป่าวร้องการอุบัติแห่งท่าน ป่าวร้องจุดจบแห่งเจ้า ป่าวร้องนามกาแล็กตัส เท่จริงๆ ส่วนใครที่ยังหลอนเสียงพากย์ไทยจากเรื่องที่ฉายไปก่อนหน้านี้ ไม่ต้องกลัวไปนะครับ ครั้งนี้นำทีมโดยนักพากย์คุณภาพอย่างแน่นอน
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
นำโดยพี่เบิร์ดภัคภูมิ ลิ้มมานะสถาพร ในบทลิลิชาส พี่ยุ่งนิรมนกิจพินโยชัย ในบทซูซานสตอม พี่โอมอุกฤษ ดิษฐากร ในบทเบนกริม และพี่ทอยศิวพันธ์ บุญยรัตพันธ์ ในบทจอห์นนี่สตอม คุณภาพคับแก้วทุกคนจริงๆ โดยรวมนี่เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ของ mcu ที่ดีที่สุดในปีนี้ ด้วยทีมสร้างและนักแสดงคุณภาพ นี่เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่และคู่ควรของ First Family แห่ง Marvel อย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะครับ คาดหวังอะไรจาก Fantastic Four First Step กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะทุกเรื่องมีตอนจบ กับจบแล้วก็พูด สวัสดีครับ